สวัสดีครับพบกับ Parkku Log สตูดิโอไม่ได้ปรับแสง
I lost all hope. Nazi prisoners were used for slave labor
กับ Metro สองพันสามสิบสาม
or target practice.
ช่วงนี้ลดราคานะบ่ฮู้หมดวันไหน แต่ผมซื้อมาเหมือนแล้วนะ หลังจากที่เอ่อสวัสดีกันสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ หลุดออกมาจากไอ้นีโอนาซีเหรอเออนีโอนาซีอะโดนจับได้
Why should we hesitate? Let's shoot this red spy and be done with it.
โอ้ spy ของเรดหรือเปล่า
Shouldn't we call the Gestapo?
It'll take them forever to get here from Reich. Who'll watch this pig till then?
ดูเหมือนหมูเลย โอ้ย โดนส้นตีน
Good point.
โอ้
All right, you red scum.
ดี
Offer a prayer to your
ไอ้พวก
Marx or whoever.
ชุดแดง
<laughs>
เอ้าใครมาน่ะ จะฆ่าเขาแล้วเขาเป็น spy เหรอ
Hey, maybe if you beg, we'll think about killing you quickly.
รีบๆทำให้มันจบๆไปเถอะกะรับ อือหือโคตรเท่เย็ดเค slow motion หลับ สปาร์ตันเรนเจอร์ก็เขาเขาเองเขาเป็นฝ่ายสปาร์ตันเรนเจอร์เนาะ
You know, one thing I like about the bad guys, there's always a lot of discussion before they get around to pulling the trigger.
มีเรื่องที่เราต้องพูดกันอีกเยอะอ่ะสักช็อตไหม
You owe me one, kid.
มาคนเดียว เลยหนุ่ม
You don't look like a red. Who the hell are you?
ผ่านไอ้พวกแดงมาเนี่ยนะ
That's Hunter's token. I'd better take you to Miller.
นั่นมัน
Whatever message you have, save it for him.
dog tag ของไอ้ฮันเตอร์ฮันเตอร์อเล็กซ์
Okay, let's move to the armored car.
เอาไปกันเถอะ ยานเกราะอยู่แถวนี้อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ option option รอบแรกผมรู้สึกว่ามันมันมันมืดไป เดี๋ยวขอปรับ ปรับชีวิตแป๊บ เออ เดี๋ยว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 อืมน่าจะผมมีปัญหากับปุ่มอื่นอ่าก่อนนะผมขอปรับแสงแป๊บนึง ไม่ใช่ ไม่ได้ปรับสุดเลยเกมเนี้ย ปรับ เอาลื่นว่ะ option โฮไหนอ่ะ อ้าว ปรับแกมมาไม่ได้ สงสัยเราคงจะต้องเล่นกันแบบนี้แล้วล่ะ อ่า
Okay, Pavel, here's the plan. You'll take him in the armored car to our rail car.
พาเวลเป็นไปตาม แผน
After that, we'll be real close.
พาเขาไป
Just the hall and the black station.
And what about the mission?
ภารกิจ
Hey, Miller will hand you a medal if you bring news from Hunter. I'll handle the mission myself. Let's meet up at the black station.
ไป Black Station เห รอ
You be careful out there.
พาเฮไป Black Station ตามคำสั่ง อืม เงียบ ลูด โอ้โห เน้นสเละเลยลุง นี่ ลูกโม่มี เอาอ๋ออ๋อนี่ลูกซองลืมไป ไอ้เฮียเท่อะ
You should man the turret. It'll be harder to see you that way. I hope you know how to operate a machine gun, kid.
Well, guys, good luck to you.
อืมเฮ้ยไอ้นี่ครับ แล้วก็คือเขาเป็นคนพ้นปืน เหี้ยรถเกาะ รถเกาะติตะมุตะมิมาก อืม โอเค หมุน มีหักกันแน่นอน
We'll try to get past the roadblocks quietly.
เราจะ
Keep your cool, and they might overlook the fact that we're standing in for the crew.
รู้สึกเย็น
If it all goes to hell, just do as I say.
พาไปหาแก๊งเขา โอเค อาจจะเจอพวกมาขวางทางพวกโรดบล็อกนะ อือหือ โรดบล็อกจริงๆ เออ เหมือนยานเกาะของไอ้ดาไอ้ตัวแดนของเวปป้าเลยอะ แต่ของเขาเป็นรถเกาะจริงๆอะ สต็อปปุ๊
What are you doing out here?
เฮ้ยมาทำไมที่นี่วะ
This vehicle is not on the transport schedule.
ยานแกฉันไม่เห็นพานด้วย
Uh,
เออ ถูกส่ง
we've been sent to the forward roadblock, Herr Officer, to
ไป รถบล็อกอะ เออ
deliver the ammo.
หัวหน้าให้ไปส่ง
They've already received the ammo shipment.
พวกอาวุธอะ
Who are you?
ขอตรวจสอบก่อนได้ไหม
Raise your eye shield. Stop! Alert! Man your vehicle!
อือหือ ยานเกาะจริงๆ แทบไม่เป็นเฮียอะไรเลย มาเด้ มาเด้ จะหมัดจะมวยจะกล้วยอะไรก็เข้ามาโว้ย อืม อืม ปิดตังแล้วเรียบร้อยหนึ่ง แต่ก็คงมึงเข้าไปผ่านได้ง่ายๆหรอกแหม รักกันนะ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมรถมอเตอร์คอร์สมาด้วยกัน หายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียว ต้องมีด่านตั้งหน้าแหมแน่นอน
Behind us, Artyom!
ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าว่าด้านข้าง อือหือ
Enemy on left!
ด้านซ้าย ด้านซ้าย ด้านซ้าย
Left, Artyom!
อืมระเบิดภูเขาเผากระท่อม ลิ้วกับปอลิ้วกับ สาดก่อนได้เปรียบสาดก่อนได้เปรียบ ยิงไหนมาวะ อือหืออือหืออือหือ อ๋อนี่ไงนี่ไงไอ้พวกหอยไอ้พวกหอยทั้งหลายแล มามา มาหันเลยว่ามาหันเลยมาหันเลย ไหนเนี่ยไหนเนี่ย เดี๋ยว ยิงมาจากไหนวะ มาหันเนี่ยสักอย่างอะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เกิดอุบิเหตุเล็กน้อย อ๋อ ตัวเนี้ยแหละที่เขามาหันตะกี้ จัดไปไอ้หนู มันเล่นใส่ชุดก็เต็มยศซะขนาดนี้มันจะยิงรถเขาเละได้แบบแปลกหรอก ว่าละว่าละไอ้ตัวป้อมเนี่ยมาหัน มามา หูแก้วละบักหัวละเว้ย <laughs> โอ้ยเฮียเฮีย
Behind!
มาโรยก้นมา ไอ้ตัวก้นมาบอกใครกลัวตอนนั้นซากระสุนใส่ได้กับระเบิดอะ จัดมาไอ้หนูจัดมาจัดมาจัดมาฮ่าฮ่าฮ่า กินยาก็จะได้เหรอ อ้าวว่าแต่กี้มันเด้งไง เล่นเล่นไปแล้วเด้ง อือหือ
Oh my God! It's a Panzer!
แพนเซอร์ รถถังแพนเซอร์ อือหือ โดนใส่เครื่องยนต์จนได้ โอ้ถึงขั้น เครื่องสมัครกันเลยทีเดียว มาเดี๋ยวนี้เลยไง ขอขอเอาปืนนี้ไปด้วยได้ก่อน ลุงใจเออ ไอ้กับดักกับดักกูว่าแล้วกับดัก อือหือ อือหือ อือหือกับดัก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  กับดักกับดักกับดัก ว่าจะได้ลุงแกบอกว่าเตรียมตัวได้เลย ตีนมาแน่นอน โอ้โห สัตว์ ขอโทษสมมติคำหยาบ
Behind!
อืมอือหือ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 มามามา อยากมันก็จัดมา
Oh! Barely got away!
เอาทางละทางปิด ไปต่อก็ได้ เจสโน อืม เยี่ยม พอหลังก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าใครไว้ใจเฮ้ รอบแล้วผมโดนลิขสิทธิ์ผมอยากรู้จังว่าลิขสิทธิ์เพลงเขาไปจ่ายได้แบบไหนของ บางช่วงบางตอนที่มันตัดไปครับขอโทษด้วยนะครับ มันต้องตัดออกแหละ ไปไปเร็วอัดเตรียมไปเร็ว โอเคลุง เออค่อยๆไปค่อยๆไป อือหือ อ่าฮะ ตะกัว ปืนเป็นไนจ้า อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หึ อุ้ยรถหลัง เยี่ยม
After our firefight with the Nazi trolleys,
หลังจากที่ หลังจากที่ถูกระดมยิง
it seemed we would have an easy road ahead.
ขบวนนาซี ตอนนี้เราได้มา ที่
Once again,
อ๋อ
I was wrong.
เออ รู้สึกว่าเกมมันเด้งสองรอบเหมือนตัวเกมมีปัญหาเลย ผมรู้มันเป็นปัญหาแต่ตอนนี้ก็เลยเปิดเป็นเซล safe mode เล่น มันบังคับให้เล่น safe mode อะ แต่มันมีปัญหาตอนอัพไอ้หยังก็ อัพไอ้อัพได้เวอร์การ์ดจอ แต่บ่เป็นหยัง ภาพปกติดีบ่ได้ บ่ได้บ่สวยขนาดนั้นน่ะนะ แต่ถ้ามันเด้งแหมนี่ก็ฮู้ว่าได้ละ
After our firefight with the Nazi trolleys, it seemed we would have an easy road ahead.
โอเค ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อได้อยู่
Almost there.
ไปไหน
Ulman should be waiting at the Black Station.
อ๋อแมน เลือกที่จะรออยู่ที่ back station
Careful! Duck! Damn that!
ไม่ต้องบอกแล้วให้ตายสิ
Did they have to build all that junk?
ตอนนี้ถูก สร้างด้วย
Watch out or you'll get knocked senseless, so either
เศษขยะนะ พอดีๆกันแล้วกัน
duck or shoot!
อือฮึ อันไหนยิง อันไหนนี่
Yeah, a creepy place.
นี่ก็เป็นตีที่มีเรื่องเล่าเยอะอะนะ
Always stay on guard in these tunnels. Relax for a second and you are dead meat. Once we had an incident, the only thing left on the rail car were the guy's boots.
แต่กระจายยังไม่ต้องห่วงหยัง
Listen up. We'll be approaching a station soon.
ฟัง
It should be deserted, but be ready for anything.
ได้ยินเสียงอะไรไหม เตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลา
Light! Someone must be there! Take him out, Artyom!
ใส่ก่อนได้เปรียบ ดับไฟกัน
This is the start. We gotta get out of here quickly. Here we go! Take cover behind the armor!
เฮียวีโกอยู่แล้วครับผม
Pray we don't stall!
โอ้ โอ้ สุ่มสุ่มด่านนี้ต้องเร็วด่านนี้ต้องเร็ว